วันนี้เองนะครับทางคณะกรรมาธิการคลองไทยได้ลงนามใน MOU กับบริษัทจีนว่าด้วยการศึกษาวิจัยเผยแพร่ผลการศึกษาการขุดคลองไทยนะครับหลังจากที่เขาไปค้นพบนะครับว่าคลองไทยในแนว เก้า เอ นั้นมีข้อมูลและคุณค่าเหมาะสมที่จะเป็นคลองเชื่อมต่อระหว่างทะเลอันดามันและอ่าวไทยซึ่งจะเป็นเส้นทางเดินเรือพาณิชย์โลกใหม่นะครับผ่านประเทศไทยด้วย โดยพลตรีทรงกลดทิพยรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการขุดคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้สภาผู้แทนราษฎรได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัยเผยแพร่ผลการศึกษาการขุดคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้กับตัวกับตัวแทนบริษัท Grand Dragon International Holding Company Limited สาธารณรัฐประชาชนจีน ความร่วมมือดังกล่าวเกิดขึ้นจากที่สภาผู้แทนราษฎรมีมตินะครับเมื่อเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้จัดตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการขุดคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ พอศึกษามาแล้วระยะหนึ่งนะครับได้เห็นว่าคลองไทยในแนว เก้า เอ มีข้อมูลและคุณค่าเหมาะสมที่จะเป็นคลองเชื่อมต่อทะเลอันดามันและอ่าวไทยเป็นเส้นทางเดินเรือพาณิชย์โลกใหม่ผ่านประเทศไทยซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยพลตรีทรงกลดกล่าวแสดงความมั่นใจนะครับว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีซึ่งการทำ MOU ครั้งต่อไปจะมีบริษัทต่างๆเข้าร่วมมากกว่า สามสิบ บริษัทรวมทั้งจะเผยแพร่ความรู้จากการจัดเสวนาการสัมมนาขึ้นทั่วประเทศประชาชนจะได้เกิดการรับรู้ร่วมกันครับ